YateemTV สถานีปลุกศรัทธา
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุดท้ายที่หลักการก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับซึ่งทุกครั้งที่ผมได้พูดคุยกับทางบ้านแน่นอนเหลือเกินสิ่งที่ได้ก็คือจากกุรอานแล้วก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ มีการยอมรับนะครับว่าเป็นหะดีษที่ถูกต้องด้วย ฉะนั้นเรื่องราวของอิสลามนั้นอย่างที่ผมเรียนให้พี่น้องได้รับทราบพยายามที่จะ พูดย้ำอยู่เสมอว่า วันนี้ถ้าเราคิดเองทำเองหรือว่า ตามกันเขาทำกันมาเราก็ทำกันไป อย่างนี้มันไม่ใช่มาตรฐานไม่ใช่มาตรวัดของอิสลาม แต่อิสลามก็คือสิ่งที่จะต้องได้มาจากคำสั่ง เพราะว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาบนโลกนี้นะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะก็ได้ส่งบรรดานบีบรรดารอซูลมาทุกยุคนะจนกระทั่งในยุคของเราก็คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นอุมมะห์ประชาชาติยุคสุดท้าย ขณะเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ให้มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของศาสนานะครับว่าจะทำอย่างไร ตั้งแต่การเป็นเริ่มเกิดยันกระทั่งตายนะครับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทำให้ดูแล้วก็เหล่า บรรดาซอฮาบะห์ก็ติดตาม พยายามที่จะศึกษาแล้วก็จดบันทึกไว้จนกระทั่งมาถึงยุคเรา แต่วันนี้พี่น้องครับจะเห็นได้ว่าเรามีอะไรมากมายเหลือเกินที่วันนี้เราขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยเยอะมากเลย อย่างเช่นถ้าผมย้อนในอดีตนิดนึงว่าในสมัยก่อนเนี่ยเวลามีการละหมาดญะนาซะห์เนี่ย ก็จะ เข้าไป ละหมาดญะนาซะห์เวลาไปละหมาดญะนาซะห์บนมัสยิดเนี่ยนะครับหรือเรากำลัง อยู่ด้านนอกมัสยิดเนี่ยเวลามีมายัดมาเนี่ยมายัดที่จะนำมาละหมาดเนี่ยนะครับ เขาก็จะ ช่วยกันยกนะ แต่จะสังเกตเห็นผู้คนนั้นจะพุ่งเข้าไปเอามือไปแตะที่โลงสักนิดหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าแตะเพื่ออะไรนะทีแรกนะ แต่ ตอนเด็กๆก็ยังเห็นคนนู้นก็พุ่งเข้าไปแตะคนนี้ก็เข้าไปแตะนิดนึงแตะกันคนละนิดคนละนิดนึง ไอเราก็แตะบ้าง เราเป็นเด็กเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้เนี่ยก็ไม่เห็นใครเขา อะไรนะ ไม่เห็นมีใครเขาบอกว่ามันไม่ได้นะมันรู้ว่ามันได้ยังไงมันเป็นเพราะอะไรแต่ไม่รู้แหละเห็นคนจะพุ่งเข้าไปแตะที่โลงแล้วก็ปล่อยแล้วก็เดินแตะนิดนึงแล้วก็ปล่อยมันยังไงกัน ก็ทำให้เรา แตะบ้างมาตอนหลังผมก็แตะบ้างเวลาเห็นใครยกมาก็เดินเข้าไปแล้วก็ทำเป็น จับนิดนึงแล้วก็ปล่อย ทุกวันนี้ผมยังหาหลักฐานไม่เจอเลยนะครับว่ามีสุนนะจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์หรือเหล่าบรรดามัซฮับทั้งสี่นั้นบอกว่าเวลาเห็นมยัดมานั้นให้พุ่งไปที่ ไอ้ที่แคร่ก็ได้เอาแต่ บ้านเราอาจจะเป็นโลงแต่ที่ต่างประเทศเนี่ยประเทศอาหรับเนี่ยหรือ บางสถานที่ก็จะเป็นแคร่เลยนะแคร่ที่แบกมายัดเนี่ยไปแตะเนี่ย ผมก็ยังไม่เจอตัวบทเลยนะครับว่ามีสุนนะให้คนที่ไม่ได้ไปแบกไม่ได้อะไรนั่งอยู่ก็ลุกขึ้นไปแล้วก็ไปแตะนิดนึงเนี่ยผมก็ยังหาไม่เจอนะถ้าใครเจอหรือว่ามีหลักฐานยังไงก็ช่วยส่งมาให้ด้วยเพื่อผมจะได้รับทราบเพราะว่าผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับแต่ก็พยายามที่จะค้นคว้าในหนังสืออย่างเช่นบทยานาซะห์เนี่ยนะครับอย่างเช่น หนังสือสุนันอบิดาวุดเนี่ยนะครับก็พยายามดูบทมันก็ไม่มีพยายามที่จะค้นหามันก็ไม่มีแต่จะมีอยู่หะดีษหนึ่งเกี่ยวกับที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้เกี่ยวกับเรื่องของการแบกมายัดเนี่ยมีนะครับ อย่างเช่นมีรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลมันกัสซัลัลมัยยิตะฟัลยักตะซิลวะมันฮะมะละฮูฟัลยะตะวัดฎอ มีการรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันบอกว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าใครก็ตามที่ได้อาบน้ำมายัดเนี่ยฟัลยักตะซิลก็ให้เขาไปอาบน้ำให้ทั่วตัวว่ากันง่ายๆและใครที่ได้แบกมายัดก็ให้เขาไปทำการอาบน้ำละหมาด จากตรงนี้เองพี่น้องครับถ้าเรามาดูคำสั่งท่านนบีเนี่ยใช้คำว่าจงอาบน้ำนะใครที่ได้อาบน้ำ ใครที่ได้อาบน้ำให้กับมายัดเนี่ยเขาก็จงไปอาบน้ำให้กับตัวเขาจงเนี่ยมันคือคำสั่งใช้ ว่ามันฮะมะละฮูฟัลยะตะวัดฎอและใครที่ได้แบกมายัดเนี่ยนะครับช่วยแบกมายัดเนี่ยฟัลยะตะวัดฎอและดังนั้นเขาก็จงไปอาบน้ำละหมาด ถ้าจะมองกันตรงนี้มันเป็นคำสั่งใช้ฟิอลุลอัมรนะ ฟิอลุลอัมรแล้วก็ถามว่ามันเป็นอย่างไร ทีนี้โยงไปนิดนึงว่า นบีเนี่ยบอกว่าคนที่แบกนะครับก็คือหมายถึงว่าตั้งใจเจตนาแบกเลยจากบ้านไปไหน ไปมัสยิดหรือจากมัสยิดไปกุโบสถ์เนี่ยตั้งใจที่จะแบกช่วยกันว่ากันง่ายๆไปช่วยกันแบก แต่ไม่มีรายงานว่าไปแตะกันอย่างคนละอย่างละนิดอย่างละหน่อยเหมือนกับที่บ้านเราทำผมไม่ทราบนะครับทางเหนือทางใต้ออกตกเนี่ยนะครับทำกันแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็คือพุ่งเข้าไปแตะคนละนิดคนละนิดคนละนิดมันด้วยสาเหตุใดเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูหะดีษตรงนี้อ้าวแล้วก็ใครก็ตามที่ได้ทำการอาบน้ำให้กับมยัดนั้นจงไปอาบน้ำให้ทั่วตัวเหมือนกับยกหะดัษใหญ่ ตรงนี้เนี่ยพี่น้องครับถ้าเราดูหะดีษบทนี้บทเดียวเนี่ยและก็ใครก็ตามที่ได้แบกมายัดเขาก็จงไปอาบน้ำละหมาดใหม่ ถ้าเราดูบทนี้บทเดียวเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นคำสั่งว่าวาญิบนะครับ เป็นวาญิบเลยนะครับคำสั่งใช้ที่ ต้องทำนะแต่ถ้าเราไปดูหะดีษบทอื่นๆที่มีการรายงานมาเช่นเดียวกันจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกเขานั้นก็ได้ทำการอาบน้ำมายัดแต่พวกเขาก็ไม่ได้กลับไปอาบน้ำใหม่ ไม่ได้กลับไปอาบน้ำก็ไม่ได้อาบน้ำนะครับจาก การรวบรวมหะดีษเกี่ยวกับเรื่องของการอาบน้ำให้กับมายัดเนี่ยสำหรับคนที่อาบมาให้เนี่ยนะครับมีทั้ง มีไปอาบน้ำแล้วก็มีทั้งไม่ได้ไปอาบน้ำจากตรงนี้เองก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นวาญิบนะครับแต่ถ้าใครไปอาบน้ำได้อัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือว่าดีแต่ถ้าใครไม่ได้ไปอาบน้ำก็ถือว่าไม่ได้เกิดโทษเกิดบาปอะไรกับเขานะครับขณะเดียวกันเนี่ยหะดีษต่อเนื่องอีกแล้วก็ที่เขาบอกว่าและใครที่ได้แบกมายัดก็ต้องไปอาบน้ำละหมาดก็คงจะหุกกลมเช่นเดียวกันว่าถ้าเกิดจะไปอาบน้ำละหมาดใหม่อีกครั้งหนึ่งก็อัลฮัมดุลิลละห์ถ้าเกิดไม่อาบน้ำละหมาดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ถึงกับฮารามหรือว่าจะต้องได้รับโทษอะไรต่างๆนานาก็ไม่ถึงขั้นนั้นฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับไอ้การแบกมายัดเนี่ยมีแล้วถามว่าไอ้การที่เราไปเอามือไปแตะนิดนึงนิดนึงนิดนึงเนี่ย ผมก็ลืมถามคนยุคก่อนว่าเขาแตะเพื่ออะไรนะ ลืมถามพวกบรรดาผู้รู้ทั้งหลายในยุคก่อนๆเนี่ยไอ้ที่เขาไปพุ่งเขาไปแตะเวลายกมายัดมาพุ่งเขาไปแตะคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยมันเพื่ออะไรกันนะครับแต่ถ้าจะแบกเลยไม่มีปัญหาพี่น้องครับช่วยเขาแบกสิเอาช่วยเขาแบกกันไปช่วยกันถือกันไปแต่ว่าถ้าแตะบางคนบอกว่าผมเคยได้ยินจริงเขาบอกแตะเอาบารักัตเจ๊งเลยนะพี่น้องนะ นี่ไงเริ่มละเริ่มมั่วละเริ่มมั่วละแตะเอาบารักัตบารักัตเนี่ยมันความสิริมงคล อัลลอฮ์ถ้าเป็นเอาบารักัตเนี่ยเอาบารักัตนี่พี่น้องครับบารักัตนี่ต้องเอาจากอัลลอฮ์นะ ผมบอกก่อนนะครับตักเอาจากอัลลอฮ์หรือไม่งั้นบารักัตนี่ที่จะเอาได้ที่จะมีบารักัตได้ต้องนอกจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้อย่างเช่นการกินตะมัรการกินอินทผลัมเนี่ยนะครับเพราะว่าตะมัรเนี่ยมันจะมีบารักะห์อันนี้นบีบอกไว้แล้วถามว่าไอ้ที่เราไปแตะตรงเนี้ยแล้วเราบอกเอาบารักะห์บารักะห์จากอะไรจากคนตายมันไม่ใช่นะพี่น้องนะแต่ถ้าใครมีหลักฐานอะไรก็เอานำมานะเอานำมาผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า มันมีหลักฐานไหมไอ้ที่ว่าเวลายกมายัดมาแล้วเอามือไปแตะคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยนะจะได้ทำกันบ้างนะครับแต่ถ้าไม่มีพี่น้องก็ต้องเลิกนะครับฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าวันนี้เราได้รับรู้แล้วว่าเรื่องราวของศาสนาเราจะคิดเองทำเองแล้วก็เห็นเขาทำกันมามันไม่ใช่ หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้แล้วเราทำอย่างหนึ่ง บอกทำอย่างนี้เราทำอย่างหนึ่งแล้วถามว่าทำไมทำแล้วมันก็อย่างงู้นอ้างไปอย่างนู้นอ้างไปอย่างนี้พี่น้องครับวันนี้ถ้าทุกคนมีข้ออ้างกันแล้วมันไม่ดีเลยล่ะแล้วมันไม่อย่างนั้นตายเลยพี่น้องครับแล้วก็ถามว่า สิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติให้ดูเนี่ยเอาไปไว้ไหน วันนี้เราทิ้งสุนนะห์ถ้าจะช่วยแบกให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยจะแบกไปเลยอ้าวอันนั้นได้ผลบุญอันนี้ไม่เถียงนะครับแต่นี่มันไม่ใช่เป็นการแตะเหมือนกับ แตะนิดนึงแตะขอให้ได้แตะนิดนึงเพื่ออะไร วันนี้ต้องมีคำตอบนะครับการกระทำอย่างนี้แล้วก็หวังว่าผู้ที่มีความรู้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าดูแล้วมันไม่มีหลักการมันไม่มีหลักฐานตรงไหนเนี่ยก็สมควรที่จะเลิกเลยจำเป็นด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันจะทำให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยเขามองว่าเอ๊ะก็ไม่รู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาแตะเราก็แตะบ้างแตะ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 กันอยู่เนี่ยแตะเอาอะไรเพื่ออะไรเพื่อที่จะหาความเป็นสิริมงคล จะว่าไปแล้วโดยรวมพี่น้องครับบารอกะห์นั้นมีนัลลอฮ์นะอย่างเช่นเราให้สลามไงอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมขอความสันติสุขเหนือท่านอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์และความเมตตาจากอัลลอฮ์นะเมตตาของอัลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็ความสิริมงคลบะเราะกัตเนี่ยนะของอัลลอฮ์เหนือท่าน เห็นไหมเป็นการขอดุอาที่ขอทั้งความสันติสุขความเมตตาความเป็นมีสิริมงคลให้กับท่าน ทั้งหมดนี่จากใครจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแล้วถามว่าไอ้ไปเอาบะเราะกะห์จากการแตะโลงเนี่ยคนตายเนี่ยมันอะไรกันพี่น้องครับ วันนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ถูกต้องพี่น้องก็ต้องหยุดก็ต้องเลิกวันนี้เราอย่าตะแบงกับหลักการผมเองไม่เคยตะแบงกับหลักการเลยบางครั้งเนี่ยผมสอนหนังสือเนี่ยบางทีผมสอนเนี่ยมันมีหะดีษที่ผมไม่เคยเจอผมก็ต้องยอมรับว่าใช่มันมีหะดีษแล้วพอไปตรวจแล้วมันถูกต้องอัลฮัมดุลิลละห์ผมยอมทันทีเลยผมไม่ใช่นบีผมไม่ใช่คนที่อัลเลมมากมายแต่ว่าพยายามที่จะศึกษาค้นหาค้นคว้านะครับนะแล้วก็มาบอกกับท่านพี่น้องว่าเนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้วันนี้นะครับเราอย่าถามกันเลยว่าจบอะไรถามว่าวันนี้ที่พูดนะมีหลักฐานไหมเอาอย่างนี้กันดีกว่าจะได้สบายใจเพราะวันนี้ที่พี่น้องได้ศึกษาพี่น้องไม่จำเป็นต้องไปเรียนจบประกาศนียบัตรมาหรอกวันหนึ่งที่พี่น้องรู้ว่านบีสั่งอย่างนี้แล้วพี่น้องไปบอกต่อนั่นนะคือความรู้แล้วนั่นคือความรู้ที่จะบอกแล้วมันต้องทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วถ้าคนที่เราไปบอกแล้วก็ถามว่าไหนขอดูประกาศนียบัตรหน่อยจบอะไรหมดแม่อย่างนี้ไม่ต้องไปสอนอะไรเลยไม่ต้องไปพูดอะไรแล้วนะครับฉะนั้นอยากให้ท่านพี่น้องได้เห็นว่า เห็นไหมว่าวันนี้หะดีษมาอธิบายหะดีษอย่างที่ผมบอกแล้วว่าที่นบีบอกว่าใครก็ตามที่จะทำการอาบน้ำมายัดเขาจงไปอาบน้ำ เหมือนกับยกหะดัษใหญ่นะครับการอาบน้ำในที่นี้ก็คือการอาบน้ำแบบยกหะดัษใหญ่จากตรงเนี้ยเราได้เห็นแล้วว่า หะดีษมาอธิบายหะดีษไอ้อย่างเนี้ยโอเคแต่ไม่ใช่โต๊ะครูมาอธิบายหะดีษแล้วตามอารมณ์อย่างเนี้ยไม่ได้นะครับเพราะพอจะมองตามตัวบทแล้วเนี่ยมันก็โอ้โหตาม ถ้าเอาหะดีษบทเดียวเนี่ยพี่น้องครับโอ้โหเป็นวาญิบเลยจงนะจงทำอย่างนั้นจงทำอย่างนี้ใครไม่ทำก็บาปสิเป็นคำสั่งใช้เห็นไหม วันนี้เรียนศึกษาพี่น้องครับเรียนศึกษาแล้วก็ยอมที่จะสยบกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องการตายพี่น้องครับมันมีอย่างละเอียดเลยมันมีอย่างละเอียดเลยนะให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้นบีบอกไว้นะครับแล้วทำไมวันนี้เราไม่ศึกษาแล้ววันนี้เราก็ไปเอาอ่ะก็ไม่รู้เขาทำกันมาเวลาไปไม่รอดเวลาหลังพิงฝาจะไปรู้ว่าเขาทำกันมาโอ้ยแล้วพอเวลาไปไม่รอดทีอีกทีก็โอ้ยอย่างนี้เขาก็ตกนรกกันหมดสิ อะไรล่ะพี่น้องครับห่วงคนอื่นว่าจะตกนรกหรือไม่ตกนรกไม่ต้องไปห่วงหรอกเอาเราให้รอดสิเพราะวันนี้เวลาเราสอบถามว่าทำไมไม่ตามนบีแล้วเราจะตอบไงเราบอกก็ไม่รู้อ่ะอ้าวแล้วเราก็จะบอกโอ้ยอย่างนี้ก็ หรือว่าเขาตกนรกเราจะไปตกนรกกับเขาด้วย ไม่ได้นะครับอย่าล้อเล่นกับศาสนาอย่างนั้นนะครับอินนัลิลมุตตะกีนมาฟาซาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าแท้จริงให้กับบรรดาผู้ที่ตักวาเกรงกลัวเชื่อฟังคำสั่งใช้คำสั่งห้ามของอัลลอฮฺและรอซูลนั้นมาฟาซาก็คือมาฟาซเขาจะได้เป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะแต่วันนี้เราจะเอาสวรรค์ของอัลลอฮ์เพราะชัยชนะก็คือสวรรค์ของอัลลอฮ์ที่ได้เตรียมไว้ให้อเนาะบิดันดารีทุกสิ่งทุกอย่างความสะดวกสบายเตรียมไว้ให้นั่นแหละเตรียมไว้ให้ผู้ที่ยอมที่จะเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์และรอซูลแต่วันนี้คำสั่งมาอย่างนี้ใช้อย่างนี้เราบอกว่าไม่เอาอ่ะก็เขาให้แบกเราแตะ อ้าวแล้วจะเอายังไงกันล่ะ เขาให้แบกอ่ะแต่เราไปแตะแล้วเราเวลาบางคนก็ไม่รู้ไปแตะเพื่อที่จะเอาบารอกะกับคนตายเอาบารอกะกับการ โลงศพมันอะไรกันล่ะมันไปกันใหญ่แล้วพี่น้องครับมันไปกันคนละเรื่องคนละราวแล้ววันนี้อิสลามไม่ได้สอนอย่างนั้นกลับมาเถอะครับพี่น้องครับกลับมาสู่หลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเรื่องอะไรถูกก็ต้องว่าถูกผิดก็ต้องว่าผิดมันไม่มีก็คือไม่มีไม่มีเราก็ต้องเลิกบางคนบอกว่าไหนคำสั่งห้ามห้ามไปแตะ ไปนั่นอีกนะครับ เนี่ยถึงบอกว่าเวลาไปไม่รอดปุ๊บไหนคำสั่งห้าม ก็ดูสิว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่นบีกับซอฮาบะห์นั้นเขาทำอะไรกันไว้ถ้าจะแบกก็แบกเป็นกิจจลักษณะนี่เราไม่แบกเราไปแตะแล้วก็ไปมีความเชื่อกันออกนอกลู่นอกทางกันไปโดย โดยบางครั้งถึงขั้นชิริกตั้งภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปขอบารักัตกับคนตายเนี่ยพี่น้องครับมันเป็นอย่างนี้มันไปกันใหญ่ ฉะนั้นเราถึงต้องออกมาเตือนไงเตือนด้วยความหวังดีว่าวันนี้ขอให้ท่านพี่น้องได้ศึกษาสิ่งที่ได้มาจากกุรอานแล้วก็หะดีษแล้วกลับมาสู่หลักการที่ถูกต้อง ยอมนะยอมไม่ใช่หัวใจจะเอาชนะนะเฮ้ยมันไม่ได้ไม่ได้เอ้าถ้าพี่น้องอยากเอาชนะก็ไม่มีปัญหานะ พี่น้องไปตรวจสอบมาถ้ามีหลักฐานเนี่ยโอเคจบเลยผมก็จบนะครับแต่ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยจะเลิกไหมล่ะผมก็ยังพูดอยู่อย่างเนี้ยนะครับว่าวันเนี้ยถ้ามีหลักฐานผมนี่ยอมตามท่านเลยแต่ถ้าไม่มีหลักฐานท่านจะเลิกไหมพอไม่มีหลักฐานปุ๊บท่านก็บอกมันของดีนะเลี้ยวไปทางนู้นเลี้ยวไปทางนี้ผมน่ะแฟร์นะพี่น้องนะเวลาสอนศาสนาเนี่ยนะครับยอมกับสิ่งที่อัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าผมเองไม่ได้รู้ทุกเรื่องผมบอกก่อนนะครับผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องไม่ได้อัลเลมทุกเรื่องเรื่องนั้นโอ้เพี้ยเพี้ยเพี้ยไม่ใช่นะครับแต่พยายามที่จะศึกษาและพยายามที่จะค้นคว้าเอาเรื่องจริงมาให้กับท่านพี่น้องวันนี้พี่น้องชอบเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกล่ะ หรือเรื่องที่มันคิดเองเออเองผมไม่กล้านะถ้าเรื่องศาสนาจะมาคิดเองเออเองแต่ถ้าเป็นเรื่องศาสนาพี่น้องครับเราต้องกลับไปดูว่าอัลลอฮ์และรอซูลนั้นได้บอกอะไรเรา วันนี้ พอเราพูดอย่างนี้นะผมเชื่อว่าคนอาวามที่ไม่ค่อยมีวิชาความรู้นะไม่เท่าไหร่แต่สำหรับคนที่มีวิชาความรู้นะรับไม่ได้แปลกนะเหมือนกับว่าผมไปพูดทำลายความเชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมก็มึนเหมือนกันแทนที่จะช่วยกันมาว่าจริงอย่างที่ครูคนนั้นก็พูดนะจริงอย่างที่อาจารย์คนนั้นก็พูดนะเราต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่แล้วไอ้เรื่องที่จะมายกมายัดมันมาเสร็จแล้วก็พุ่งกันไปแตะคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยมันเลิกได้แล้วนะครับมันไม่มีในอิสลามก็ว่ากันไปแต่นี่ไม่นะครับกลับปกป้องพอไปไม่รอดของดีโอ้ยไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปสนใจเนี่ยพี่น้องครับเวลาไปไม่รอดก็เป็นอย่างนี้ก็คงฝากให้พี่น้องได้คิดเอาไปเป็นการบ้านแล้วลองคิดดูว่าวันนี้เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์แต่เราไม่ยอมตามสิ่งที่ ไม่ยอมตามผู้ที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดก็คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วพี่น้องจะไปตอบคำถามอย่างไรคงฝากให้พี่น้องได้คิดนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد.